รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน
สวัสดีครับกระผมพิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ ท่านผู้ชมครับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักของชาติบ้านเมืองเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่าทำให้ชาติและชนชาติไทยดำรงความเป็นไทยสืบมาจนทุกวันนี้ครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักของชาติบ้านเมืองเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่าทำให้ชาติและชนชาติไทยดำรงความเป็นไทยสืบมาจนถึงทุกวันนี้ นับแต่โบราณกาลมาการรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นบนแผ่นดินสุวรรณภูมินั้นต้องใช้เวลาความวิริยะอุตสาหะในการสร้างบ้านแปลงเมืองเพราะพระปรีชาสามารถของพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยจากนั้นในเวลาต่อมาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็ได้ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยหรืออักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาจนถึงปัจจุบัน อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงอาณาจักรอยุธยาแข็งแกร่งขึ้นจึงได้รวมอาณาจักรเข้าด้วยกันโดยมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกและมีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากทำให้พม่าต้องการยึดครองจึงยกทัพมาตีครั้งแล้วครั้งเล่าจนตีกรุงศรีอยุธยาแตกและยึดเป็นเมืองขึ้น แต่ในเวลาต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ไทยได้ทรงประกาศอิสรภาพและนำกองทัพไทยกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จทำให้กรุงศรีอยุธยาคงความเป็นเอกราชและสงบร่มเย็นสืบมา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระองค์ได้ทรงสร้างความสัมพันธ์กับประเทศในแถบยุโรปหลายประเทศและได้นำวิทยาการอันทันสมัยต่างๆมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้แก่กรุงศรีอยุธยาจนได้รับสมญานามว่าสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองนั่นเอง กรุงศรีอยุธยายืนหยัดยาวนานมาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสี่ พระองค์ จนถึงปี สองพันสามร้อยสิบ จึงได้เสียกรุงให้กับพม่าอีกครั้ง ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา และในปีเดียวกันนั่นเอง พระยาตากได้นำกำลังทหารเข้าตีได้ชัยชนะพม่า กู้เอกราชกลับมาสู่ชาวไทยได้อีกครั้ง และได้ปราบดาภิเษกตนเป็นพระมหากษัตริย์นามว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราช
ท่านผู้ชมครับ ด้วยพระบารมีและพระกรุณาพระมหาธิคุณ แห่งพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ที่ได้ทรงปกครองและปกป้องอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม และปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานาประการ เพื่อความสงบสุขร่มเย็นของบ้านเมืองทำให้ประเทศไทยดำเนินความเป็นเอกราช นับจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน บ่งบอกและสะท้อนให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เปรียบดังศูนย์รวมดวงใจที่หล่อหลอมจิตใจ ชาวไทยทุกเชื้อชาติ ศาสนา ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นความผูกพันอันแนบแน่นที่ไม่อาจแยกจากกันได้ และดำรงอยู่เช่นนั้นตลอดไปครับ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน